ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนภาพยนตร์ที่รักทุกท่านครับวันนี้ ทีมงานของบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์ก็มีโอกาสมารับใช้พี่น้องชาวบ้านสนวนในอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องในงาน แก้บนนะครับเป็นวันนี้เป็น ทางเจ้าภาพคือท่านอบตสมบัติจานรำจากตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับวันนี้แก้บนเนื่องจาก เมื่อประมาณ เกือบจะหนึ่งหนึ่งเดือนนะครับเจ้า แสนโสบุญเยี่ยมหรือว่าแสนปลาเสือนะครับเกิดอาการเจ็บหนัก นะครับ ทำให้ญาติพี่น้องและเครือญาติได้มาแก้บนไว้กับ พระเดชพระครูพระเดชพระคุณ หลวงปู่พรหมนะครับที่วัดสนวนใน ให้ทางด้านเจ้าแสนนี่ ได้หายนะครับ ก็จะนำภาพยนตร์ของทวีชัยมาแก้บนนะครับและวันนี้ก็คำแก้บนถือว่าสำเร็จผลนะครับทาง คณะเจ้าภาพโดย ท่านสอบตสมบัติจานรำท่านก็ได้ว่าจ้างภาพยนตร์ของทีมงานบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์ฝั่ง ตำบลเสม็ดนะครับมาแก้บนนะครับมาแก้บนในวันนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณไปยังท่านอบตสมบัติจานรำนะครับให้เกียรติกับทีมงานของบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับมีโอกาสมา รับใช้ในงานแก้บนในครั้งนี้นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทางทีมงาน นะครับก็กำลัง ทำหน้าที่นะครับ ลงจอวันนี้เราลงจอใหญ่ครับ เราลงจอยี่สิบสองเมตรนะครับวันนี้ถือว่าเป็น เป็นกรณีพิเศษกันนิดนึงนะครับ เราลงจอยี่สิบ สองเมตรนะครับให้กับแฟนๆภาพยนตร์นะครับโดยเฉพาะแฟน เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ของบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์ที่ชมกันคืนนี้นะครับ แล้ววันนี้เราก็ อัดคลิปอัดวิดีโอโดยช่องอ่า YouTube นะครับทวีชัย โปรโมชั่นนะครับนี่จอที่ท่านเห็นอยู่บนพื้น ปูนซีเมนต์ในขณะนี้เราจะมาทำความสะอาดนะครับก็เป็นจอ ยี่สิบสองเมตรนะครับที่เราไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก อาอากาศมันไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับแต่วันนี้ก็ยังไงทางทีมงานบิ๊กทวีชัยก็จะจัด ลงนะครับให้กับแฟนๆภาพยนตร์ที่ชมกันนะครับโดยเฉพาะจอใหญ่นะครับ เรากำลังเช็ดถูทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วนะครับเช็ดถูทำความสะอาดรอขึ้นนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานนะครับโดยเฉพาะคอนวอยของบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์ก็กำลังขมักเขม้นนะครับในการลงจอนะครับ แดดมันร้อนนะครับเรากะจะเอาให้มันเสร็จก่อนบ่ายนะครับ พอบ่ายๆมานี่ไม่แน่นะครับอากาศร้อนฝนอาจจะตกนะครับ นั้นเราก็เอาตรงนี้ ให้เสร็จก่อนนะครับ เราก็แยกย้ายหน้าที่กันทำกันไปนะครับ แผนกขึ้นโครง อ่าก็อีกแผนกหนึ่งครับแผนกอ่าไฟก็อีกแผนกหนึ่งโดย อ่าเฉพาะแผนก standby แล้วก็อีกหนึ่งแผนกแล้วครับแล้วก็โดยเฉพาะ แผนกเครื่องเสียงแผนก mix นะครับก็แบ่งหน้าที่กันไปครับทำกันคนละหน้าที่นะครับ ครับขอบคุณแฟนๆนะครับโดยเฉพาะแฟนที่ติดตามชมในช่อง YouTube ของทวีชัยภาพยนตร์นะครับหรือว่าช่องบ่าว เสียงเมี่ยงนะครับไม่อ่านไม่ค่อยถูกนะครับอ่านยาก เสียงเมียงหรือเสียงเมี่ยงนี่แหละ <laughs> นะครับ พูดยากนิดนึงนะครับ ลิ้นมันอาจจะพันนะครับ นะกำลังขึ้นโครงขึ้นจอครับ วันนี้ก็ตรงกับวัน ศาสตร์ นะครับวันศาสตร์น้อยของไทยวันศาสตร์จีนนี่พร้อมกันนะครับ เบ็ดเสร็จ นะครับ วันนี้ก็ โดยเฉพาะทางวัด สนวนในวันนี้ก็ถือว่าพุทธศาสนิกชนนะครับมาวัดกันเยอะนะครับมาร่วมทำบุญวันศาสตร์น้อยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเราชาวบุรีรัมย์นะครับถ้าฝั่งสุรินทร์เขาจะมีโดนตานะครับ ฝั่งสุรินทร์เขาจะมีโดนตา อ่า โดยเฉพาะศาสตร์น้อยนี่จะเป็นโดนตาของพี่น้องชาวสวยนะครับ ส่วนศาสตร์ใหญ่ก็จะเป็นโดนตาของ พี่น้องชาวเขมรเรานะครับ อาคเมโสเสรยืงเมืองสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษบ้าน เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับวัน โดนตาวันศาสตร์น้อยศาสตร์ใหญ่นะและหลังจากนั้นก็ออกพรรษานะครับ ออกพรรษาแล้วก็ลอยกระทงนะครับตามลำดับกันไปอ่ะ ใครที่อยากจะได้ภาพยนตร์สักจอหนึ่งไปประดับเกียรติในงานของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน โกนจุกขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานต่างๆนะครับติดต่อได้ที่ทางทีมงานของทวีชัยภาพยนตร์นะครับโดยเฉพาะหมายเลขโทรศัพท์ของทวีชัยภาพยนตร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด สอง เก้า สี่นะครับนี่คือเบอร์ ของทีมงานตามมีตามเกิดนะครับบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับฝั่ง บ้านโนนพลอยหมู่ที่สิบเก้าตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ หรือต้องการปลานะครับปลาน้ำจืดทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาในปลายี่สกปลาตะเพียนปลาสวาย นะครับหลากหลายประเภทนะครับทั้งแปรรูปทั้งสดนะครับเราขายทั้งปลีกและส่งก็ ติดต่อมาได้นะครับที่จันปลาสดนะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็ เหมือนเดิมนะครับคือศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด สอง เก้า สี่นะครับนี่คือเบอร์โทรของจันปลาสดแล้วก็บิ๊กทวีชัยภาพยนตร์ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ทีมงานก็ถือว่ามากันครบครันนะครับไม่มีใครขาดหายนะครับมาครบทีม
มีเลย
คนที่มาช้ากว่าเพื่อนก็ไอตัวนี้แหละครับ ตัวมันเล็กแกก็มาช้ากว่าเพื่อน อันนี้คือแผนกมิกเสียงนะครับ ก็สิบสี่ สิบห้าชีวิตแหละครับทีมงานของเราครับทีมงานตามมีตามเกิดครับ ไปแต่ละที่นี่ก็ เจ้าภาพนี่ต้อง เลี้ยงข้าวนี่ก็ถือว่าหนักหน่อยแหละครับ <laughs> ทีมงานเราเยอะนะครับมีแต่พี่แต่น้องมีแต่ลูกมีแต่หลานนะครับโดยเฉพาะทีมงานของทวีชัยภาพยนตร์นะครับ เราเอาครอบครัวเป็นหลักนะครับเอาครอบครัวเป็นหลัก เราทำอากันแบบครอบครัวแบบ family นะครับเรียกกันง่ายๆนะครับ มีแต่พี่มีแต่น้องมีแต่ลูกมีแต่หลานนะครับที่มา อ่าด้วยกันนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าช่วงเช้านะครับช่วงเช้าเช้าประมาณสิบโมงกว่าๆครับแดดนี่ก็ ก็ถือว่าพอประมาณนะครับเปรี้ยงเลยทีเดียวนะครับแดดร้อนเอาการเหมือนกันนะครับคาดว่า เย็นวันนี้นี่ ฝนก็น่าจะโปรยปลายลงมาแล้วครับแต่ ก็ไม่เป็นไรครับเราลงจอ ใหญ่ก็ถือว่าใหญ่กันไปนะครับ ก็ดังที่ ได้เรียนให้กับอ่า เอฟ ซี และก็แฟนภาพยนตร์ ของทวีชัยภาพยนตร์นะครับ วันนี้ก็ งานแก้บนนะครับโดยอบต.สมบัติจานรำนะครับฝั่งตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ท่าน ก็ถือว่าเป็นคนในวงการมวยอีก คนหนึ่งนะครับที่มีน้ำใจนะครับวันนี้เรียกใช้ทีมงานของทวีชัยนะครับ มาฉายในงานแก้บนดังที่ผมได้เรียนให้ได้รับทราบเมื่อตอนต้นนะครับ โดยเฉพาะเจ้าแสนปอลาเสือนะครับเหลี่ยมเทวดานะครับ ก็เกิดอาการช็อก หมดสติคิดว่าไม่ฟื้นนะครับแต่ ท่านอบต.สมบัตินะครับพร้อมเครือญาติก็ได้พากันมาบนมาบนบานศาลกล่าวเอาไว้กับหลวงปู่พรหมนะครับที่วัดสนวนในให้ ทางด้านเจ้าแสนนี่ได้หายจาก โรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็หายจริงๆนะครับวันนี้ก็ได้นำทีมงานของบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับมา อาฉายแก้บนกันนะครับ ครับวันนี้ผมมาก็ทำหน้าที่อัดคลิปอัดวิดีโอนะครับแล้วก็มาทำความสะอาดจอให้เขานะครับ มันก็กระไรอยู่นะครับจาก คนที่ เคย พากย์มวยมาเป็นยี่สิบปีนะครับมาให้เป็นดีเจทางภาพยนตร์นี่เสียงมันอาจจะ ไม่ลงตัวเท่าที่ควรนะครับมันอาจจะไม่เหมือน ดีเจในยุคปัจจุบันนะครับที่เขาโวกเวกโวยวายตามภาษาของเขานะครับอาจจะไม่ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าที่ควรนะครับ นั่นก็ กราบประทานอภัยไปยังแฟนๆนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับ แฟนพันธุ์แท้ของมิกทวีชัยภาพยนตร์ครับ อาจจะไม่คล่องนะครับในการเป็นดีเจภาพยนตร์นะครับแต่ถ้าเออไปมวยนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันถนัดไปทางนู้นแล้ว อากาศร้อนครับพี่น้องดูแดดครับ วันนี้ผมอยู่ในร่มพวกที่ทำงานนี่ก็ ทำกันไปนะครับ แผนก นี่คืออากุฏิ นะครับ ของหลวงปู่พรหมนะครับ ก็ดูรอบๆบริเวณบริเวณวัดนะครับวัดบ้านสนวนในตำบลสนวนอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบนี่ก็คือ รถของทีมงานที่กำลังตั้งโครงนะครับตั้งจอนะครับ ก็แยกกันเป็นส่วนๆนะครับแผนกจอก็แผนกจอแผนกลงตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เบตู้แขวนนี่ก็ อ่า อีกแผนกหนึ่งครับ เหล็กยาวๆที่กำลังเอาลงที่ทางทีมงานนะครับทีมงานของเรากำลังเอาลงจากรถนี่ก็คือเหล็กโครง ของตู้แขวนนะครับ ปกติ สามสี่ วันที่ผ่านมานี่อากาศ ก็ถือว่า แดดจ้านะครับไม่มีเมฆ มารบกวนนะครับแต่วันนี้นี่เมฆนี่เริ่มจะก่อตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งมาว่าจะมีฝนตกหนักในเขตพื้นที่ สี่สิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศไทยครับ แต่จะโดนจังหวัดไหนนั้นเรายังไม่ทราบนะครับต้องรอดูครับ
เออ เรื่องบางยังไงกูก็ยิงข้าง หนึ่งสองสามไปไป อ่ะอยู่เราพึ่ง โอ้เนี่ยมาข้าง
ครับสำหรับวันนี้เราก็ยังคงปกติเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะลำโพงเบสนะครับเรายังใช้ข้างละ ยี่สิบสี่ ตู้นะครับเบสยี่สิบสี่ ตู้นะครับ แล้วก็เสียงกลางนี่ก็ ข้างละแปดตัวนะครับข้างละปีหน้านะครับปีหน้านี่เจอเจอกับความยิ่งใหญ่อลังการของทีมงานวิทวีชัยกันแน่นอนนะครับ ตู้ก็จะเพิ่มให้เป็นข้างละสามสิบ ตัวนะขยายเราจะเพิ่มอีกสี่แท่นนะครับ พร้อมเสียงกลางอีกชุดหนึ่งนะครับก็ หลังจากออกพรรษาไปนู่นแหละครับตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในหน้าฝนนะครับ ยังไม่ใช่หน้างานที่แท้จริงเราก็ยังรับใช้พี่น้องแฟนๆภาพยนตร์ ในช่วงนี้อยู่ในในชุดเดิมๆก่อนนะครับ มองไปไกลๆนั้นทีมงานคอนวอยนะครับกำลัง ลงตู้ ลงเสียงกลางกันอยู่นะครับหรือที่ เข้าใจไปบางส่วนนี่ว่าตู้แขวนนั่นแหละครับเสียงกลางนะครับ แต่ด้านโครงจอภาพยนตร์นะครับวันนี้เราลง กันเจ็ดชั้นนะครับสิบสองเสานะครับ ครับเราก็อัดไปร่วมร่วมสิบนาทีนะครับตรงนี้ต้อง อ่าขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนื่องจาก มาต้อง อ่าช่วยทีมงานนะครับทำงานกันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอน อ่าบ่ายๆหรือว่าค่ำๆนะครับเรามาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ทีมงานไลฟ์สดนะครับทางช่องทวีชัยโปรโมชั่นนะครับโดยเบา เสียงเมียงนะครับ อ่าแค่นี้ก็ถือว่า ขอ อายุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ